ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมนาย Phongphon Laowakul นะครับ ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งสองศูนย์นะครับ วันนี้ผมจะมาวาดตัวประคองสปริงนะครับ โดยการใช้โปรแกรม SolidWorks สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในการวาดนะครับ โอเคครับผม เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผม ไปที่รูปกระดาษนะครับ แล้วกด New นะครับ แล้วเลือกเป็น Part นะครับ ผมกดโอเคครับ จากนั้นเปลี่ยนหน่วยสักเล็กน้อยนะครับ ไปที่ อืม รูปตรงนี้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยครับผม แล้วเลือก Document Property นะครับ แล้วเลือก Unit นะครับผม แล้วก็ติ๊กที่ เอ็ม เอ็ม จี เอส นะครับ หรือ มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ กดโอเคครับผม จากนั้นไปที่ Sketch นะครับ แล้วก็เลือก Sketch นะครับผม เลือก Front Plane นะครับผม จากนั้น อืม ก็เริ่มวาดกันได้เลยนะครับ ไปที่ Line นะครับผม ก็วาดนะครับ โดยประมาณประมาณนะครับ ล่างไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยมากำหนดขอบเขตของมันกันนะฮะ ล่างๆไว้ก่อนนะฮะ ล่างไว้ก่อนนะครับผม โอเคครับ แล้วก็เลือกที่เส้นนะครับ เพื่อจะกำหนดความสัมพันธ์ของมันนะครับ โดยเลือกเส้นตรงทั้งหกเส้นนี้ให้มีขนาดเท่ากันนะครับผม แล้วก็เอาเส้นที่มันเฉียงๆเนี่ยนะฮะ ให้มันขนานนะครับ นี่ครับ parallel นะครับผม โอเค กดถูกนะครับผม อันนี้เหมือนกันนะครับ สองอันนี้ อ่า เลือก parallel กัน ซึ่งอันนี้มันมันขนานกันอยู่แล้วครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อันนี้กับอันนี้นะครับ เราจะให้มันมีขนาดเท่ากันนะฮะโอเคครับ จากนั้นเรามากำหนดขนาดนะฮะผม ขนาดนะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นสี่สิบนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ห้าสิบนะครับ ตรงนี้เช่นกันนะฮะห้าสิบ โอเคครับ แล้วก็ความยาวทั้งหมดเนี่ยผมให้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ มุมตรงนี้นะครับ ให้มันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศานะครับผม โอเคครับ ถูกไหมครับ ถูกต้องนะครับผม จากนั้นยังไม่เสร็จครับผม โอเคครับ กลับไปที่สเก็ตอีกรอบหนึ่งนะครับผม ใช้คำสั่ง fillet นะฮะ เราจะใช้ทั้งหมดเนี่ย fillet เราจะ fillet ออกไปห้ามิลลิเมตรนะครับ คือการลบคมให้มันเองนะครับ โอเคครับผม แล้วก็เลือกมุมครับ เลือกมุมทุกอันเลยครับ ขึ้นอะไรมาให้กดเยสนะครับ ผมจะลบเส้นเดิมออกไปนะครับ อ่า กดเยส กดเยสให้หมดครับ ต้องสนใจครับ เราจะเน้นความเร็วเป็นหลักนะฮะ อ่า โอเค กดแยกแล้วเราก็กดถูกนะครับ เราจะได้งาน Solid Work ที่ fillet ออกมา รัศมี ห้ามิลลิเมตรนะครับผม จากนั้นกดถูกนะครับ เราก็จะมา extrude มานะครับผม อ่า extrude นะครับ แต่ถ้าจะให้ง่ายเนี่ย อยู่ในสเก็ตเนี่ยแล้วกด extrude ได้เลยนะครับ จะง่ายกว่านะฮะ แล้วเราก็จะ extrude มันแบบ blind นะครับผมออกมาทั้งหมด สี่สิบมิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็กด enter ครับผม ก็จะได้ชิ้นงานออกมานะครับ อืม มันไม่ค่อยสวยนะฮะผมแล้วผมจะลบคมมันเล็กน้อยนะครับจะใช้คำสั่ง fillet นะฮะจะลบคมมันสักสองมิลลิเมตรนะครับผม เลือกสองมิลลิเมตรแล้วก็เลือกหน้าเลย หน้าสัมผัสได้เลยนะครับ โอเคครับ จากนั้นกดถูกครับผม โอเคครับผม จากนั้นไปที่ save as นะครับผม ตัวประคองสปริงนะครับ ตั้งชื่องานนะครับ ห้าสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งสองศูนย์ นะครับผม แล้วก็ขีดนะครับ CH สอง นะครับ แล้วขีดนะครับ ตัวประคองสปริงนะครับผม ตัวประคองสปริงนะครับ โอเคครับ ประเภทนะครับ save เป็น part นะครับ กด save นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ